คลิปนี้ก็จะมารีวิวอาหารจาก Jonas salad กันครับผม เอาข้าวหมูย่าง แล้วก็มีซอสมาให้ อ๋อ นี่นะคะ หมูย่าง นี่ กินผักด้วย ต่อไปมาลองลาบอกไก่กัน แรปลาบอกไก่ คือข้างในน้องนะ โอ้ ผักทั้งนั้นเลย อร่อยอ่ะ จบด้วยสลัดซีซ่ากล่องใหญ่มาเลย ปล่อยมา ชึบ นี่ อร่อย มากินโปรตีนกันบ้าง